สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกับพี่อ้อยอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่แปดของการกักตัวอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยอยู่ที่กรุงเทพ ควอรันทีนนะคะ วันที่แปด เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเดินเล่นข้างนอก สี่สิบห้า นาที แต่ดูบรรยากาศข้างนอกน่ะ ที่กรุงเทพน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงไม่รู้ เหมือนฝนจะตกก็อย่าตกเลย เพิ่งจะได้ออกไปเดินเล่นข้างนอก สี่สิบห้า นาทีเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ เอ่อ ตรวจโควิดรอบแรกแล้วก็ Negative เราก็จะได้เดิน เอ่อ ออกไปสูดอากาศข้างนอก สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนดาดฟ้ากันนะคะ เป็นยังไง บนดาดฟ้าลมแรงมากๆเลยนะคะ ก็มีห้องอื่น มีฝรั่งอยู่คนหนึ่ง เขาก็มาสูดอากาศรอบเดียวกันกับพี่อ้อยเหมือนกัน ลมแรงมาก บรรยากาศดี คือ feel อากาศในเมืองไทยนะคะ อ่า คือตอนนี้มันจะรู้สึก feel แบบร้อนแล้วอบอ้าวนิดหนึ่งนะ อ่า เวลาสี่โมงนิดๆ บรรยากาศก็ไม่ ไม่ร้อนละ แต่คือลมแรง เพราะว่าเหมือนทำท่าฝนจะตก แต่วันนี้พยากรณ์อากาศฝนไม่ตก จะตกอีกทีก็อีกประมาณ สามสี่ วันนะคะ เฮ้ย ได้ออกจากห้องแล้วได้สูดอากาศแบบ เฮ้ย ก็สดชื่นดีอะค่ะ ไม่ต้องอุดอู้อยู่แต่ในห้องเนาะ ก็ไม่รู้เขาจะให้ออกมาทุกวันหรือเปล่านะ ถ้าออกมาทุกวันก็ดี จะได้สดชื่น สามีถ่ายรูปใหญ่เลย เห่อของเล่น <laughs> ซื้อที่ถ่ายรูปนางเห่อของเล่นใหม่ ก็วันที่แปดแล้วเนาะ อยากกลับบ้านเร็วๆอ่ะ อยากกินกับข้าวตามใจ ตอนนี้กินอะไรไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวให้เพื่อนซื้อส้มตำมาให้วันอาทิตย์ เขาให้กินแค่ตำไทย ปูปลาร้าห้ามกิน เพราะว่าเขากลัวเราท้องเสีย สามีถ่ายรูป ยังไงยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ชีวิตในเมืองไทยของพี่อ้อย เดี๋ยวอยู่เมืองไทยสามเดือนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะกลับอเมริกาหรือเปล่านะคะ แต่สามีก็อยากเกษียณแล้วด้วย เดี๋ยวเราก็จะยื่นต่อวีซ่า ปรับ อ่า สามเดือนเราก็จะยื่นต่อวีซ่านะว่าเราจะทำเป็นวีซ่าเกษียณหรือว่าจะเป็นวีซ่าอะไรนะ มันจะมีวีซ่าอะไรนะที่ support ภรรยาไทยนั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีขั้นตอนการต่อวีซ่าให้ทุกคนได้รู้ด้วยอะค่ะ ว่าขั้นตอนต่างๆทำยังไงบ้างนะคะ หรือว่าใครที่กำลังจะวางแผนกลับมา อยู่เมืองไทยก็จะได้รู้วิธี การเอ่อว่าเราจะทำวีซ่าอะไรนะคะ เรื่องเอกสารอะไรต่างๆ ที่สำคัญตอนนี้ คอรยี่สิบสองใบคอรยี่สิบสองค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งต้องขอใบรับรองการจดทะเบียนสมรสที่ที่สถานทูตอเมริกาก่อนนะคะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเราจะ ทำเรื่องนัดหมายสถานทูตแล้วยี่สิบสามมีนาน่ะตั้งนานเนี่ย วันนั้นเพิ่งได้แค่วันเดียวเองนะคะการนัดหมายมีเวลาแค่วันเดียว เพราะว่าจะไปขอใบรับรองการเปิดบัญชีธนาคารแบงก์กรุงเทพด้วย แล้วก็จะไปขอใบรับรองการจดทะเบียนสมรสที่อเมริกาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปทำใบคอรอยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของใบคอรอยี่สิบสองนะคะ อีกทีหนึ่งขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ And then here. ตอนนี้ลงมาที่ห้องแล้ว เขาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่แบบ ดูแบบดีมากเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดมาทำความสะอาดให้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำความสะอาดมาประมาณ เจ็ดวัน seven day one week right ที่ที่ไม่ได้ทำความสะอาดสามีใส่หูฟังอยู่ ก็ เจ็ดวันเขาบอกว่าต้องตรวจโควิด Negative รอบแรกก่อนเขาถึงจะมาทำความสะอาดห้องให้นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขามาทำความสะอาดห้องให้ โอ้ยน่านอนมาก